ภูพอเพียงสวัสดีครับ แนวคิดพื้นฐานของการทำเกษตรอินทรีย์ คือการให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และระบบนิเวศการเกษตร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คือการฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ของดิน การรักษาแหล่งน้ำให้สะอาด และการฟื้นฟูความหลากหลายทางชีวภาพของฟาร์ม ทั้งนี้เพราะแนวทางเกษตรอินทรีย์ อาศัยกลไกและกระบวนการของระบบนิเวศ ในการทำการผลิต จากเห็นผลที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้น เกษตรอินทรีย์จึงปฏิเสธการใช้สารเคมี กำจัดศัตรูพืชและปุ๋ยเคมี เพื่อบำรุงพืช เนื่องจากสารเคมี การเกษตรเหล่านี้มีผลกระทบต่อกลไกและกระบวนการของระบบนิเวศ นอกเหนือจากการปฏิเสธการใช้สารเคมี การเกษตรแล้ว เกษตรอินทรีย์ยังให้ความสำคัญกับการสร้างความสมดุลของวงจรของธาตุอาหาร การประหยัดพลังงาน การอนุรักษ์ระบบนิเวศเกษตร และการฟื้นฟูความหลากหลายทางชีวภาพ ซึ่งถือได้ว่าเกษตรอินทรีย์เป็นการบริหารจัดการฟาร์มเชิงบวก และการจัดการฟาร์มเชิงบวกนี้ ที่ทำให้เกษตรอินทรีย์แตกต่างจากความสำคัญจากการเกษตรที่ไม่ใช้สารเคมีแบบปล่อยปละละเลย ที่มักอ้างว่าเป็นการเกษตรตามธรรมชาติ หรือเกษตรปลอดสารเคมี และเกษตรไร้สารพิษ ที่เฟื่องฟูในบ้านเรามาหลายปี โครงการภูพอเพียงเขาใหญ่ เรามีสวนผักอินทรีย์ที่เราปลูกไว้เพื่อบริโภคและแบ่งปันให้กับลูกบ้านโครงการของเราครับ เราจะจัดส่งผักไปให้ลูกบ้านเดือนละสองครั้งครับ ผักที่เราปลูกเป็นผักที่ปลอดภัยจากสารเคมีใดๆทุกชนิดครับ เราใส่ใจและปลูกผักด้วยความรัก แบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านของเรา ท่านใดสนใจโครงการภูพอเพียงเขาใหญ่ สนใจติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอล เอ เอ็น ดี underscore สองศูนย์สองศูนย์ ภูพอเพียงขอขอบคุณครับ